สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่เก๋นะครับ ล่าสุดนี่มันฝันดีๆ พี่น้องนะครับ ฝันว่าตัวเองตายนะครับ แล้วก็สามีฝันได้เกี่ยวข้าวนะครับ ความฝันเพิ่นเป็นแบบใด เพิ่นมักตัวใดก็ลองไปติดตามความฝันแม่เก๋นะครับ ฝันดีคัก แม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายของแม่เก๋เด้อนะครับ มันมีแนวทางมาแบ่งปันนะครับ ได้ยินข่าวว่าแม่เก๋กับสามีฝันดีดีนะครับ รู้สึกว่าแม่เก๋ให้ 24 ว่าฝันสามรอบแม่นบ่
จ้า
มื้อนั้นหมอรวยก็ไปซื้อเฮือนอันลาว ซื้อทั้งฮานอยก็บ่ถืก
บ่ซื้อ
แล้วโอ้ย ไปเสียดายแล้วมันสิออกมื้อนี้นะ ก็บ่ฮู้ดอกนะครับ แต่ว่าปัญหามันน่ะ มีเอฟซีบางคนเพิ่นก็ว่ามันสิบ่ออกไทยคักว่าซั่นเพิ่นว่า
ฮะ
ออกเปลี่ยน ออกรัฐบาลไทยแท้ๆ เขาว่า ก็มีเพิ่นว่านี่ล่ะ อาจจะออกรัฐบาลไทยก็ได้แต่เผอิญวันนี้ได้ยินว่าแม่เก๋ฝันคักฝันเนี่ย
จ้า
สามีก็ฝันดี พอแม่เก๋บอก 24 แล้ว คือว่าสามีฝันว่าใดก็
ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
เออ
ได้เกี่ยวข้าวจ้ะ พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเป็นสีแดงหมด
เม็ดข้าวน่ะ
อ่ะ
ได้หลายบ่
ก็เต็มท่งอ่ะ
เต็มท่งเลยบ่ เต็มท่งเลยบ่อ้าย
เว้า เว้า เว้าแม่
นี่เพิ่นก็ได้เต็มท่งเด้อนะครับ สามีเพิ่น
เต็มท่ง
เอาเพิ่นจะอายบ่เป็นหยังดอก พยาเพิ่นบอกก็ได้ดอกนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดปลาทูอยู่เนาะ ได้ยินข่าวว่าอันตัวเพิ่นนี่ฝันเห็นข้าวเต็มท่งเลย
จ้ะ เพิ่นได้เกี่ยว ได้เกี่ยวข้าว
เม็ดสีแดง เม็ดข้าวสีแดงเด้อนะครับ เต็มท่งเลย เพิ่นได้ขึ้นเล้าขึ้นหยังบ่ หรือได้เกี่ยวซื่อ
ได้เกี่ยวซื่อๆ จ้ะ
พ่อแม่เก๋ แม่เก๋ฝันว่าได้ 24 แล้ว
จ้ะ
สามีก็ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเนาะ
<laughs>
แม่เก๋กลับออกมาจากน้ำเลยเห็นของตายบ่ครับ
เออ
เป็นจั่งใดแม่เก๋เว้าฟังหน่อย
กลับมาจากห้องน้ำเห็นเจ้าของนอน นอนอยู่จ้ะ นอน นอน นอนอยู่ เอ้า คือนอน วันนี้ลูกก็เลยไห้อยากกินนม พาก็มาปลุก ไปเอานมให้ลูก ไปเอานมให้ลูก ไปเอานมให้ลูกก็บ่ตื่น เอาคำพาเริ่มเขย่าแรงๆ เอ้า ว่าแม่นเจ้าของตายบ่ ก็เริ่ม เอ้า ก็ไห้เลยจ้ะบัดนี้ ก็ไห้กอดเจ้าของ กอดโตเจ้าของอ่ะ กอดโตเจ้าของ ก็ไห้บัดนี้ คำพาก็ตบตบ เขย่าเขย่าแรงๆ ก็บ่ตื่น ก็เลยไปจับแขนผัวเจ้าของอ่ะจ้ะ ก็จับแขนผัวเจ้าของ ให้ว่าเจ้าของอยู่นี่ อยู่นี่ เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่ ไอ้ก็คำพาก็บ่สนใจจ้ะ สนใจแต่ร่างที่นอนอยู่ เขาก็ไห้ ไห้ บัดนี้เขย่า เขย่า เขย่าหลายรอบก็บ่ตื่น เขาก็สะอึกสะอื้นอยู่ข้างๆ ก็บ่สนใจเฮา แล้วก็ปลุกตบหน้าอีก ตบหน้าอีกก็บ่ตื่น เฮาก็กอด เฮาก็ทั้งกอดผัวทั้งกอดลูกให้ ก็บ่มีผู้ใดสนใจเฮา กอดบัดกอดผัวกอดลูกว่างั้นเฮาก็กอด เฮาก็กอด เฮาก็กอดร่างเจ้าของไห้ ไห้ บัดนี้คำพาก็ได้ตบอีก ตบอีกสองสามเที่ย เอาบ่ตื่น เขย่า เขย่าบ่ตื่น บัดนี้คำพาตีนถีบ บัดนี้ตีนถีบก็บ่ตื่น บ่ตื่น บัดนี้หมาน้อย หิวนม หิวนมคักๆ บัดนี้ ไอ้กระดิกตัว กระดิกโต ดิกโตแล้ว ตีนหรือมือจะถืกโตเจ้าของ ก็เลยตื่นขึ้นมา ก็เลยเข้า ก็เลยไอ้ตื่นขึ้นมาจ้ะ นี่แหละจ้ะ ความฝันมันเป็นจังซี่
ก็เลยตื่น
จ้ะ
โอ้ เนาะ
ปอน ปอน ปอน
ให้ฝันสิห้อยตีนเลยนะแม่เก๋
บ่ ก็
เป็นอายุเนาะ
อายุเจ้าของ
ก็ พ.ศ. เกิดเนาะ
ก็ พ.ศ. เกิด
หรือเลข 24 แม่เก๋ที่เขาแล้วก็ได้ หรือ 42 แม่เก๋เขาก็ได้
จ้ะ
เอาพี่น้องนะครับ โค้งสุดท้ายเนี่ยคือสิตีหยังไปบ่ได้แล้วนะครับ ให้ว่าเป็นอายุกับ พ.ศ. เกิดเนาะนะครับ
อ่ะ จ้ะ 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 ไม่ร้อง ไม่ร้อง ไม่ร้อง
ไปซื้อ ไปซื้อเร็ว
เดี๋ยวชา
นะครับ สรุปว่าแม่เก๋นี่ตายเนาะ
จ้ะ
กลับมาจากห้องน้ำ เขย่าของได้ก็บ่ตื่นนะครับ
ก็ไอ้แล้วตีนถีบจังใด พอคำพาจะไป เริ่มจะไปเอิ้นคนมาเบิ่งอะ เริ่มจะเอิ้นคนมาเบิ่ง ก็เราเริ่มจะเอิ้นคนมาเบิ่งเลาะ เริ่มคนมาเบิ่งแล้วเด็กไอ้ลูกเขาถีบเขาอะน่ะ มือหรือเท้าน้อยๆ เพิ่นบ่ถือหน้า เขาจั่งค่อยตื่น
จั่งค่อยตื่นเนาะ โอ้ นะครับ ไอ้ฝันว่าของตายก็มีได้สองอย่างเท่านั้นนะครับ ว่าอายุกับ พ.ศ. เกิดนะครับ อายุเพิ่นก็คือ 42 ปีนะครับ พ.ศ. เกิด 2525 นะครับ หมอรวยเลยกันพลาด กลับไปพร้อมสุดตัวเนาะ ญาติพี่น้องบ่กลับนะครับ ก็ 24 42 52 25 ตัวแดงๆ จึ้งครึ่งนะครับ ไอ้ฝันว่าตายทั้งไห้ทั้งฮ้องเนี่ยมานะครับ ถ้าเก่าก็น่าจะบ่พลาดเนาะนะครับ
แล้วก็
แต่ว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าจะออกบ่ออกเนาะแม่เก๋เนาะ
แล้วก็คนไอ้ แล้วก็คำพาฝันว่าเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้ว พอเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวเป็น
เป็นสีแดง
สีแดงอะจ้ะ ข้าวเป็น
แต่เก่าผมจำได้ว่าแม่เก๋ให้เลขเขาต้องได้มาฝันเห็นดอกไม้แดงเลย
จ้ะ แต่ว่า
แต่นี่เป็นสามีเนาะ
พอเกี่ยว เริ่มเกี่ยวข้าวก็เป็นสีแดง ข้าวก็เป็นสีแดง
แต่ว่าเที่ยวนี้เป็นสามีฝันเกี่ยวข้าวสีแดง
จ้ะ
ก็อาจจะเป็นเกี่ยวในครอบครัวที่ว่า คือแม่เก๋เคยฝันว่าเลขออกตอนใดมักดอกไม้แดง
จ้ะ
สามีฝันเกี่ยวข้าวสีแดงก็อาจจะเป็นโชคก็ได้คือกัน
แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ฝัน แต่ว่า
สามีฝันเนาะ
เพิ่นฝันว่าเกี่ยวข้าวเป็นเม็ดสีแดง
แม่เก๋เกิดวันที่ใด
เกิดวันที่ 25
เกิด 25 พร้อม
เกิดวันที่ 25
เดือน
มิถุนา
มิถุนาเนาะ เกิด 2525
2525
ครับ อายุ 42 ปีเด้อนะครับ ก็แจกแจงครบเบิดทุกอันเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ เพิ่นฝันก่อนหน้านั้นคือฝันว่า โอ้ย ก่อนหน้านั้นเพิ่นคือฝันว่า
ไอ้ถูก ถูก ถูก
คือก่อนหน้านั้นแม่เก๋ฝันว่าถืกเลข 42
จ้ะ
สามรอบ
สามรอบ
แต่ในฝันนี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด ฮู้บ่ บ่ได้ฮู้เนาะมื้อนั้นเนาะ แต่ว่าแม่เก๋คือแต่มักแต่ลาวแม่นบ่
มักแต่ลาวจ้ะ
แต่ว่ามันก็บ่ได้ออกเนาะมื้อนั้นเนาะ นะครับ
ความรู้สึกมักแต่ลาว แต่ตอนนี้ก็มักลาว
ก็ตามต่อได้เนาะ เอาแต่ลาวรอบ 2 ทุ่มนี่ล่ะ ให้พี่น้องมักก็ซื้อลองเบิ่งมื้อนี้นะครับ บ่มักก็แล้วไป แต่ว่าให้เพิ่นมาฝันว่าตายนี่ก็คักอยู่นะครับ ตายจนได้ไห้นำ จนไห้นำของนี่ก็ถือว่าโพดแล้ว
ไห้กอดเจ้าของไว้
นะครับ ให้บ่ลาวมื้อนี้ก็คือรัฐบาลไทยนะครับ ก็ส่ำนั้นเนาะ แต่ว่าหมอรวยก็คิดว่าสิลองลาวอยู่มื้อแลงนะครับ ให้ลาวบ่ถืกก็คือสิไปรัฐบาลไทยเลยเนาะ หมอรวยเคยฝันแบบนี้แหละ ฝันไปรถชน ชนอันท่อ รถหมุนปุยไห้ว่าซั่น มันจะไปซ่อมรถเบิดมา 5-6 พัน มันมาแตกอีกแล้วว่าซั่น มาห่างอีกแล้ว ไห้นำรถเอาไหม บอก
อันนี้
นึงหายอีหลีไหม
อันนี้ไห้นำเจ้าของ ไห้กับตัวเจ้าของ ไห้กอดเจ้าของ
มันก็เป็นลักษณะเดียวกันครับผม คือผมฝันไห้กับรถนั่นล่ะ นี่แม่เก๋ไห้ศพกอดศพเจ้าของ ก็บ่แน่ว่าอายุกับ พ.ศ. เกิดเนาะ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ หาโชคหาหมานงวดนี้ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ พอดีลูกยายน้อยมันนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เด็กน้อยเนาะ
จ้า แต่ว่า
ฝากน้องปอนไว้นำบ่
แต่ว่าของน้องปอน 03 แล้วจ้ะ
03 ฝากไว้คือกัน
จ้ะ
หมอรวย
แต่ว่างวดนี้เห็นดูแน่เลยจ้ะ บ่เห็นสี่คลิปห้าคลิปแล้วอะ
เออ มันเป็นหยังนะ
งวดนี้หลาย
ว่าแล้วมันฝันดีมันเฮียน
FC อาจจะเบื่อ
เบื่อหน้าก็เป็นไปได้เด้อ
FC อาจจะเบื่อ แต่ว่า
มันฝันดีอีหลีแหม
แต่ว่าไอ้งวดหน้า งวดสงกรานต์อาจจะบ่เห็นเลยจ้ะ กลับบ้าน
กลับบ้านบ่ บ้านอยู่ไกลบ่
คำแมด รู้จักคำแมดบ่
จักอยู่ดอก ที่นำไปอยู่ นำสัมภาษณ์แหละ <laughs> อยู่จักมื้อล่ะ
สิไปตั้ง 13 จ้ะ
โอ้ เอามาไปยัง 13 14 นี่ก็สิฟ้าวถ่ายไปก่อนก็ได้
มันสิฝันให้บ่
เอาฟ้าวฝันตัว บอกเพิ่นไว้ตัว บอกภูมิเจ้าที่ไว้เด้อ แม่เก๋เด้อนะ เอานะครับ สรุปว่างวดนี้นะครับ หมอรวยเขาเริ่มต้นเนาะ คือแม่เก๋เนี่ยฝันเห็นหมู่ ผู้เคยบอก 19 ถืก มาบอก 42 ว่าถืกเลขสามเทื่อ บาดนี้พอฝันซั่นแล้ว สามีก็มาฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเต็มท่ง แต่ว่าเป็นข้าวสีแดง
แต่ข้าวสีแดง
แล้วแม่เก๋ก็ล่าสุดนี่ฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าของตาย ไปห้องน้ำกลับมาเห็นศพของ นอนข้างลูก ไปเขย่าของได้ก็บ่ตื่น ไห้ว่าซั่นว่าไห้กอดของ
ไห้กอดจ้ะ
นะครับ
ไห้กอดแล้วก็กอดผัวเจ้าของ กอดลูกเจ้าของ ก็บ่มีผู้ใดสนใจ
จนผัวว่าสิไปเอิ้นคนมาเบิ่ง
เพิ่นสิไปเอิ้นคนมาเบิ่ง เพราะว่าปลุกโดน ปลุกโดนแล้ว
ของไห้กอดของ
ไห้ก็ไห้
ส่วนผัว ข้อยอยู่นี่ อยู่นี่ ผัวก็บ่เห็น
บ่จ้ะ เอิ้นอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ก็บ่มีผู้ใดสนใจ
ไม่มีใครสนใจเลย โอ้ ถือว่าฝันดีแฮงอีหลีแม่เก๋งวดนี้ เอ้า ขอให้เอฟซีโชคหมาน 42 นำเด้องวดนี้นะครับ ก็ 25 นี่ล่ะนะครับ หรือจังใด
ทำนายฝันมันหมายความว่าไง
ธรรมดาเขาฝันตายเขาก็บ่ตีหยังหลายดอกแม่เก๋ ก็คือฝันดี
ฝันดีบ่
ฝันดี
แต่ว่าแก้ในห้องน้ำแล้วเหรอวะ
บ่เป็นหยังไง เขาฝันของตายส่วนใหญ่เป็นฝันดีนะ ไอ้ฝันบ่ดีส่วนใหญ่เป็นท่าหน้าขาวๆ จังซี่บ่ดี
โอ้
แต่ว่าฝันของตายดีนะครับ คนใหญ่นะ ดีอยู่ดอกนะครับ แล้วก็บ่มีตัวซื้อหลายดอก ว่าอายุกับ พ.ศ. เกิดเนาะ หรือจะเป็นฝันแรกเพิ่น ฝันแรกเขาฝันว่าไง จำได้บ่ ฝันแรกๆ เลย
ฝันแรกว่าไปเบิ่งปลาทูเด้อ เบิ่งปลาทูว่าไก่ขึ้น
บ่ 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 บ่
ไก่หาขึ้นฮ้านเพิ่นว่า
บ่ บ่
ไอ้ฝันว่าไอ้ไปขอ
โอ้
ไปขอหวย
ขอจอมปลวก
จอมปลวก แล้วผู้เฒ่ากับปลวก อยู่ใกล้ๆ เลย เลย
ติดกัน
เออ เลยฮ้องเลย
เขาก็เลยตีว่าอัน 819 เนาะ
โชว์ดิ โชว์ โชว์ โชว์
ก็สิประมาณนั้นล่ะนะครับ
โชว์ โชว์อันเก่า
โชว์จะเก่าจะน้อยบ่
โชว์อันเก่า
ญาติพี่น้องเขาลืมบ่ เอาสำหรับพี่น้องนะครับ อันนี้อันเก่าต่องวดมีส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
บ่แน่ก็อาจจะเป็นอายุเพิ่นหรืออาจจะเป็นคลิปนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ก็ฝากไว้นะครับ ให้โชคให้หมานนำแม่เก๋ในวันนี้เด้อนะครับ หมารวยก็แนะนำเสนอในทางดีให้เฮา บ่ชัดเจนว่าเพิ่นบอกแต่ต่องวดตัวใด เฮาก็ย้อนไปเบิ่ง
จ้ะ
หรือเฮาจะย้อนไปเบิ่ง 24 ก็ได้นะครับ
จ้ะ
ที่ฝัน 24 เนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้หมารวยก็สิไปเที่ยวฝั่งลาวก่อนจักหน่อยนะครับ ให้
สาธุออกแน่
ฝั่งลาวบ่ได้อีหลีก็สิ
เพราะว่ามัน
รัฐบาลไทย
แค่ฝันว่ามีความสุข ฝันถูกเลขสามรอบ มีความสุข ปิติ ปิติ เฮฮา มันบ่เศร้า มันคึกคืน มัน
ครับ
มันคึกน่ะ
มันอาจจะเป็นรัฐบาลไทย บ่ซั่นลาวมื้อแลงก็ได้ ก็ฝากไว้ส่ำนั้นน่ะเนาะ
จ้ะ
โชคๆ หมานๆ ครับ เอฟซี หลายคนก็ว่าสิไปตามรัฐบาลไทยอยู่ ก็ขอให้โชคหมานรัฐบาลไทยนำแม่เก๋ในวันนี้เด้อนะครับ จ้ะ สวัสดีครับ